โอ้ย
โอเคจารย์ไปก็ได้
อะไรก็ยังไม่ได้ว่าอะไร
เฮ้ยจานหนูไม่กัด แม้หนูจะเป็นหมาป่าเดียวดายแต่หนูไม่ขย้ำคอจานหรอก
อาจารย์เขาไปแล้วนะ ฉันรู้สึกว่าอาจารย์นี่มันขี้น้อยใจ
แน่ ฉันเดินบนน้ำได้ด้วยนะเธอรู้ไหม
อ่ะ ลอง
นี่ดูสิ เดินบนน้ำได้ด้วย
ได้ไง ได้ไงอ่ะ
อะ
อ๋อ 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 อ๋อ
มัน เนี่ยเป็นงี้ทั้งขอบเลย ใช่ไหม ใช่มันเป็นงี้ทั้งขอบเลย
เขามองฉันเลยนะ เขาเมินเราน่ะ
เราไม่ได้อยู่ในสายตาฉันสินะ
ฉันขอดูก่อนนะว่า อาจารย์ซันอยู่ไหน ใช่ไหม เขาชื่อซันใช่ไหม
ได้
ซันหรือซาส โอเค เขาไม่อยู่ในลำคลองไหนสักห้องหนึ่งเลย
เขาอยู่ในจิตใจเราเสมอ
ฉันว่าไม่ใช่
เขาอยู่ในความเกย์
อย่างนี้ฉันคิดว่าไม่น่าใช่เลยนะ ฉันคิดว่าตรงนี้มันคุ้นๆ
โลก เสียใจที่เหลือตายบก
ฉันคิดว่าตรงนี้มันคุ้นๆ
เฮ้ย
มันคุ้นๆ
เฮ้ย ทำไมขยับไม่ได้เฮ้ย เฮ้ยฉันขยับไม่ได้เฮ้ย
ทำไม
เฮ้ย
ออกเข้าใหม่จบ ไอ้
แป๊บหนึ่งนะฉันขอ stop คลิปก่อน
ได้
โอ้ my god
หายไปเลย
มาม่ารสยำกุ้งอร่อยมาก
<laughs> สวัสดี
ว่าไง
ฉันลืมถามน่ะ เธอชื่ออะไรเหรอ
อ๋อ ข้าเหรอ
หืม
เออ สตาเออ สตาคิว
อ๋อ
ถ้าถามว่าทำไมข้าถึงชื่อนี้ ข้า เพราะข้าเป็นคนที่ชื่อไงล่ะ อะฮะ
อ๋อ
เออ มุกโคตรแปลกเลย
อ๋อ ฉันจะทำเป็นเข้าใจนะ และปล่อย
ขอบคุณนะครับ
ชิว
เขาหมาย
ฉันอยากถามว่าตรงนั้นเพื่อนเธอเหรอ
เขาหมายความว่าเขาเป็นคนคาวาอิไง
อ๋อ
อืมใช่ครอบครัว
โอ๊ย
อืม
หรือผมเป็นเด็กวะ
เพื่อนเธอเยอะเนาะ
ขอบคุณนะคะ
ยังไม่ง่วง
อ๋อ
เออ ว้าวพวกท่านเป็นจริงเหรอไม่ได้ถามชื่อพวกท่านไว้ก่อนเลยนี่นะ
ฉันอาจจะหูอื้อนะ
เอ่อ ท่านถามชื่อข้าแต่ไม่ได้บอกชื่อตัวเองนะคะ
อ๋อ เออเอาชื่อเต็มหรือว่าชื่อย่อ
ชื่อย่อแล้วกันนะคะผมไม่ค่อย อยากแบบ
อ๋อ
ผมเป็นคนที่ลืมอ่ะเดี๋ยวมันก็ลืม
ถ้างั้นเรียกฉันว่าอาบิสนะ
อันเนส
อาบิส บออีสอบิส
อ๋ออาบิส
ใช
ใช่สินะคะ
่ อืม
ท่านเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง
ฉันเป็นผู้หญิงอะ ทำไมเหรอ
อ๋อพอดี ผมมักจะเจอคนที่เป็นผู้ชายแล้ว หน้าหวานบ่อยนะ
ฮะ
ราอุลผมเจอราอุลโคตรบ่อยโคตรบ่อย
อ๋อ เขา เป็นกับดัก
อืมใช้อีโมดไม่ได้เหรอ
แล้วเธอเป็นผู้ชายหรือว่าผู้หญิงล่ะ
ถ้าคงไม่เป็น
ก็ใช้ได้อะมันเมื่อกี้ใช้ไม่ได้อะ
เอ
โอ๊ย
อ สภาพผมเหมือนราอุลเหรอคะ
จริงๆนะ ตอนแรกฉันคิดว่าเธอเป็นผู้หญิง
ไม่ใช่นะถึงจะแต่งตัวแบบนี้เลยนะ
หมุนหน่อย โอ้ฉันรู้เพศเธอแล้ว เธอเป็นผู้หญิง
เป็น ไม่ใช่ ถ้าเป็นระบุญจะขาด
เหรอ
อะ
แล้วใส่กระโปรงนี่ใช่ไหม
กางเกงครับแค่มันเป็นแบบเห็นไหมกางเกงอ่ะดูแล้วเนี่ย กางเกงครับกางเกง
โอเค
เหมือนกระโปรงอ่ะเหมือนยับอยู่อ่ะ
ชุด ฉันคิดว่าชุดนายดูเหมือนผู้หญิงมากเลยน่ะ มัน แบล มันแบลผสมกับความฟุ้งฟิ้ง
แป๊บนึงนะเรดาร์พัง
ผมเหรอ
ใช่เรดาร์ฉันก็พังเหมือนกัน
ขยี้ตาแป๊บนึง
เออ
เรดาร์พังหมดแล้ว
ก็อย่างที่ผมบอกไง ที่ว่า ชื่อผม
ถ้าดูดีๆมันเห็นไหมเนี่ย
ชื่อผมชื่อว่า Star Cute เพราะผมเป็นคนคิ้วๆไงนะครับ
อืม
คิ้วก็แปลว่าน่ารัก ไม่ล่ะ มีอะไรหรือเปล่าครับเนี่ย อืม
เธอเขาชอบส่องคนอ่ะ
อ๋อ เป็นกระต่ายขี้สงสัยนี่เอง อืม
<laughs> เป็นไร นี่นี่เฮ้ยหาเรื่องเหรอหาเรื่องเหรอได้นะได้นะได้นะ เห็นฉันว่าคนเงียบๆแต่ฉันก็ต่อยไปนะ หาเรื่องเหรอหาเรื่องเหรอ
อืม
ไม่มันยังไม่ถึงเวลาของเรา
เออ น้ำอะไร เออโอเคแบบสิ
อย่าสนใจนะ
สู้สู้ซ่า
อย่าสนใจนะเธอเขาคุยกับเสียงในหัวนะ
พี่ สู้ซ่า
แป๊บนึง กินแฮมเบอร์เกอร์ก่อน
เขาเธอเขาคุยกับเสียงในหัวอ๋อฉันลืมบอกไป เออคนนี้เขาชื่อว่ามิโซะนะ
มิโซะ
ใช่
มิโซะ เออเออจำชื่อ ชื่อคนนี้จำง่ายกว่าท่านอีกอะท่านชื่ออะไรนะ
อาบิส
บอบบี้
ใช่
นะคะ
อันนี้เพศชายที่เหมือนผู้หญิงอันนี้ผู้หญิงที่เหมือนผู้ชายอ่ะ
โอ้ฉัน มันเป็นสไตล์ฉันอะ
งั้นฉันขอสิ่งเธอหน่อย โอ้
รู้สึก
น้อง
อะไร
กับผู้หญิงดี
ว่าแต่ เป็นเขาอะไรอ่ะ
เอาเล่น
อืม ถูกแล้วน่ะ
อ๋อ
ฉันเผาไซเรน
ที่หายใจในน้ำไม่ได้
มันก็แค่ข้อผิดพลาดนะ ตัวจีเหมือนออ่างเลยอะ จริงเนี่ย เหมือนออ่างเลยอะ
ตอนแรกฉันก็ไม่ได้คิดอะไรนะแต่พอเธอพูดอะ แบบ
มันคือเรื่องจริงนะมันเหมือนออ่าง
อ๋อ อ่าอ๋ออ่า
โรงเรียน อึ่ง
อย่าพูดแบบนั้น
คือแบบ มันคืออ่าง
โรงเรียนอึ่งอ่าง
ไม่ใช่
อ่าง อืมอ่าอ่าง
มันก็แค่เหมือนออ่างเฉย
มันเหมือนอะไรสักอย่างหัวมดอะ
อ๋อ
ๆฮะ
นี่คือโรงเรียนอ่าง
ขามันเรียว อย่างบนหัวมดอะที่มัน มดไม่ต้องผีเสื้อเนี่ยมันงอนแบบเนี้ย สองขาอะ
ฮะ
อ่า โรงเรียนคุณครูชื่ออะไรนะคะ
ผมเหรอเอ้ย
ปีเนี่ยคนนี้นะ
ตายแล้วตายแล้วเอาตัวอื่นมาแล้ว
เหมือน ว่าอา
อาบิสอะ
ดิส ดิสดิสดิส
บิส
อา อาบิสอาบิส
ใช่ อาบิส
บิสบิส
เรียกยังไงก็ได้นะ ให้จำได้ก็พอแต่ถ้าไม่จำก็ไม่เป็นไรฉันไม่ใช่คนเรื่องมาก
คุณอา
อืม
คุณอา
อืม
คุณอาคุณอา
กำหมัด กำหมัด
จำง่ายมาก
คุณอา
ฉันนี่มีพรสวรรค์ในการตั้งชื่อจริงๆเลยนะเนี่ย
ฮะฉันเข้าใจ
ดิส อ๋อ
ฉันคิดว่าผู้ชายคนนั้นหัวเหมือนเขาเหมือนก็อดซิลล่าเลยนะ เฮ้ยจะไปไหนเนี่ย
เราได้ปืนแถว เขา
แต่ว่า เขาเป็นอาจารย์นะ
เหรอ
ไม่เห็นอ่ะ
เขาเป็นอาจารย์เหรอ
หายไปแล้วอ่ะ เขาเดินหายเข้าไปในหลุมดำแล้ว แฮมเบอร์เกอร์
อ๋อ
ผมโคตรเหมือนก็อดซิลล่าเลยอ่ะ
แฮมเบอร์เกอร์หก แฮมเบอร์เกอร์หก โกโก้
โกโก้หก
เก็ตแป๊บ
นั่นไง
sorry เมื่อกี้กับตกปะ
อ๋อก็อดซิลล่า
อืม
งั้นผมขอไปก็อดซิลล่านะ
อืม
ไหนก็จิฮู
นี่ไงก็อดซิลล่า
ตาม
ย้ายดิสย้ายดิสกันนะ
ได้นะ ไม่มีปัญหา
ไปหาก็อดซิลล่า
เดี๋ยวดูก่อนที่เขาอยู่ไหน
อ๋อด้านล่าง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 
ไปเลยไปเลย เดี๋ยวตามไป
โอ้ย
เขาคนไหนยังไม่รู้เลยเนี่ย
ว่า เย็นขึ้นสมอง
อ๋อ
แป๊บที่เย็นขึ้นสมอง
แถวนี้น่ะเอาเจอแล้ว ว่าไง อาจารย์ก็อดซิลล่า
อาจารย์
อาจารย์ก็อดซิลล่า
ว่า เขาซีล่าเลยเหรอ
ก็อดซิลล่า
ตายแล้ว
เอ๊ะ ดูเหมือนเป็นโบสถ์ร้างเลยฮะ
พอดีมีคนบอกว่าอาจารย์เหมือนก็อดซิลล่านะผมสีเหมือนก็อดซิลล่าผมเลยบอกอาจารย์ว่าเป็นก็อดซิลล่าอาจารย์ก็อดซิลล่า
ผมคิดว่า นี่น่าจะไม่ใช่โบสถ์น่าจะเป็นห้องเก็บของที่น่าสน
เออน่าจะเป็นคล้ายๆโบสถ์เก่า แล้วก็ถูก เหมือนเป็นห้อง เก็บของสินะ
แป๊บนึงนะอาจารย์ผมขอใช้ พิเศษ แป๊บนึง
มี นี่ เป็นวีซี
อุ๊ย ติดโอ้
อาจารย์ขุดดิน
อาจารย์
มันทะลุเข้าไป ไม่ได้
อาจารย์เนตรวิเศษผมมาเรียกว่า
อ๋อ
อาจารย์ก็จี
อาจารย์ถ้าเกิดที่นี่มีวิญญาณก็อยากจะลองใช้สิ่งนั้นอยู่หรอกแต่คุณเนี่ย
ไม่ไหวเอ้า ไม่ได้ เก็บอาการไว้ก่อน
โอเคครับอาจารย์ก็จี
อาจารย์พยายามจะทำให้ใครเลยครับอาจารย์
อาจารย์ไม่ได้จะทำให้ใครหลุดนะ
ไม่ผมแค่คิด
อาจารย์อาจารย์ชื่ออะไรหรอ
ว่าถ้าเกิด หลับนี่ตาย
อาจารย์ก็จีครับอาจารย์ก็จีอาจารย์
เธอลงไปได้ยังไง
ชื่ออะไรเหรอครับ
อาจารย์ชื่อเดมอนน่ะ
ว้าย
เลมอน
หรือจะอาจารย์ก็มอนเฉยๆก็ได้นะ
เรียกยากอ่ะขอเรียกอาจารย์ก็จีได้ไหมรู้จักก็จะได้มา
ทำไมไม่ใช่อย่างนั้นเลยล่ะครับคุณชาย
อ๋อมีคนบอกว่าหัวอาจารย์เหมือนก็จะได้น่ะแล้วข้าเราชอบชื่อนี้มากเลยนะ
ใครจะไปรู้ คุณชายใครจะไปรู้ในอนาคตอันใกล้นี้เราอาจจะได้พบเจอเขาแบบที่คาดไม่ถึงก็ได้
อาจารย์จะเหมือนก็ฉี่เหรออาจารย์ดูเหมือนก็
อาจารย์ตรงไหมอาจารย์ สีดำมันเหมือน
อาจารย์ ทำไรน่ะ
อาจารย์ทำอะไรนะอาจารย์อาจารย์รู้ไหมว่า คนคนนั้นเขาไม่อยู่นะเขาไม่อยู่กับเรานะเขาไปไหนไม่รู้
เอาเถอะ ไม่เห็น
อาจารย์
ฉันย้ายดีกว่า
อาจารย์เคยทำสิ่งที่เขาแนะนำมาตั้งแต่แรกคุณชายพูดไม่ถูก
โอเคได้แล้วนะ
ไหนกันอ่ะ
ฉันก็ไม่รู้ ฉันรู้สึกว่า ชื่อของนายคนนั้นมัน คุ้นๆ สตาร์คิวเหรอ
ตำบลก็บอกว่า
อืม
เมื่อกี้ได้ยินอะไรไม่รู้เลมอนเลมอน
เลมอน ชื่อคุ้นๆอีกแล้วสินะ อยู่ห้องไหนเนี่ย อยู่ตรงคอไหนอะ เน็ตฉันมีปัญหาน่ะ
เขาเป็นจิ้งจกอ่ะ
ฉันไม่รู้นะ
จิ้งจกสีขาวเต็มไปหมดเลยทำไม และปวดหลัง
เน็ตฉันมีปัญหา
ทำไมเขียนขึ้นสมอง
โอ้ย
ทำไมชุดเขาหน้าดึ
หายไปไหนกันหมดแล้วเนี่ย
ง ดู อย่าง นี้ น่าตกมาก
อ๋อ ฉันได้ยินแค่ตอกน่ะ
ฉันไปเปลี่ยนชุดแป๊บหนึ่ง
อืม
ทำไมบางคนเขาใส่ชุดนักเรียนกัน
เขาได้ชุดแล้วมั้ง
ไปเธอได้ยินประโยคแบบ
ฉันรู้สึกว่าที่นี่มันเงียบแปลกๆ ฉันขอไปหาคนก่อน คนเขาอยู่โซนไหนของโรงเรียน ถ้าเขาลง
ฉันจำได้ว่าเธอไม่ชอบมนุษย์
อะไรนะ เมื่อกี้เธอพูดอะไรหรือเปล่า
ท้อกับการกิน
โอ้ยวิ่งเร็วจังวิ่งเร็วจัง
เหมือนช่วงแรกๆที่เราเจอกันเหมือนว่า เธอจะไม่ค่อยชอบ นะ
ฉันรู้ว่าฉันไม่ชอบมนุษย์
ไหน
แต่ว่าฉันจะไม่เข้าหามนุษย์น่ะ ฉันไม่ชอบมนุษย์และฉันก็จะไม่เข้าหาด้วย
งั้น เธอชอบจิ้งจกใช่ไหม
ฉันไม่มีสิ่งที่ชอบน่ะ
อืม เนี้ย
เหรอ
เช่นที่สูงสูง
เมื่อกี้ฉันเห็นเธอลอยได้น่ะแล้ว
ถ้าเกิดที่มันสูงมากเลยอย่างเช่นระเบียง ฉัน
ฉันเห็นเธอลอยได้แล้วเธอแบบ ลอยแบบ slow motion มากเลยเมื่อกี้น่ะ
อ๋อมีก็หายไปเรียนนินจามันนิดหน่อยนะ
อ๋อ
อ้าว ใส่ครอบครัวสมิธฉันได้เรียนนินจามาแล้วน่ะ ฉันขอโทษเวลาฉันมองเธอไกลๆฉันนึกว่าเธอคอหัก
ฮะ
หายละ ฉันลืมไปว่าฉันป่วยอยู่แล้วฉันกินน้ำอยู่
ฉันเข้าใจ เราอาจจะลืมกันได้ เอาจริงๆนะ
แล้วตอนนี้ฉันเริ่มหายใจไม่ออกละ
เมื่อกี้ฉันเห็นผู้ชายคนหนึ่งผมทอง
เดี๋ยวมา
แล้ว ฉันคิดว่าเขาเป็นคนจากประเทศไทย
ไอ้ดอกคอ
แป๊บนึงเดี๋ยวฉันมาแป๊บนึงฉันไปเอายาพ่นจมูกมาก่อน
ฮะ
ฉันไปเอายาพ่นจมูกก่อน
ถ้าเขามีแอด ถ้าเขามี add-on อุ้มนะฉันอุ้มเธอไปนู่นไปนี่ตั้งนานแล้วนะ มันรู้สึกว่ามันลำบากนะที่แบบต้องให้รอใครบางคน เพื่อที่จะไปด้วยกัน
ฉันกลับมาแล้ว
โอเค หลอดเลือดฉันเต็มพอดี
ตอนนี้หลอกได้ฉันเหลือแค่ครึ่งเดียว
หา ฉันว่าจะไปหาที่ที่มีคนอะ
อ๋อฉันไม่ได้ใส่ใจเลย
รู้สึกว่ามันเงียบเกิน
เงียบมาก รู้ไหมอะไรที่มันเงียบกว่า
ใช่ อะไร นั่นไง
introvert กับ introvert อยู่ด้วยกัน
อ๋อ นั่นไง เขาตัดผมทรงเกรียนเหมือนเด็ก ประเทศไทยเลยอะ
นะ คือแบบฉันเห็นหัวเขาแล้วฉันนึกถึงเทมปุระ
ฮะ เธออย่าเพิ่งมองคนอื่นเป็นของกินสิ
หรือฉันหิว
ก็อาจจะใช่ โอ้เธอวาร์ปได้เหรอ
ฉันจะเรียกหัวเขา
เอา
ฉันคิดว่าเธอวาร์ปได้
ตอนแปลงร่างเป็นกระต่าย
ฉันจะแปลงร่างเป็นหมาป่าเดียวดาย
ฉันจะไม่กระโดดแล้วกันนะเพื่อไม่ให้เธอบอก เธอหายไปไหน
ฉันอยู่นี่ อยู่ข้างหน้าเธอเลย
ไม่เธอหายไปไหน
อยู่ตรงนี้ อยู่ข้างหน้า เธอวาร์ปได้เหรอ ฉันเห็นเธอวาร์ป หรือว่าฉันตาฝาด
เธอเป็นไซเรนเดียวได้
เฮ้ยฉันเจอมังกรน้ำแข็งอยู่คนเดียว ฉันเจอมังกรน้ำแข็งอยู่คนเดียวแล้วเขาก็หาย เอ้า โอ้ย เฮ้ยทำไมฉันวาร์ปมาตรงนี้ได้เนี่ย
คือถ้าเธอไม่
ฉันว่าฉันจะไปหามังกรน้ำแข็งเดียวดาย
เชื่อว่าแบบฉันอะ
นั่งอยู่ตรงนู้น
ถ้าเธอไม่เชื่อว่าฉันมี สมุด8 เล่มเธอเปิดดูในกล่องได้นะ เธอเปิดดูในกล่องได้นะถ้าเธอไม่เชื่อว่าฉันมีสมุดอยู่ 8 เล่ม
ฉันเชื่อนะ ฉันเดินมาหามังกรน้ำแข็งเดียวดาย
กองเก็บไว้2 ปี
ให้กูแปลงร่างเป็นหมาป่าเดียวดาย ฉันติดเพลงหมาป่าเดียวดาย
อุ้ยฉันไม่อยากจะเชื่อว่าเธอก็ฟังเหมือนกัน อ้าว ตอนเพลงลาเป็นป้าป้าดิกันตอนกู
ให้กูออกละมึงระวังตัวไว้กูกระโดดที่คอกระโดดที่คอกระโดดที่คอ นี่มึงคิดว่ากูเบี้ยวใช่ไหม นี่นะ
พออะไรมันเหมือน
หมาป่าเดียวดายสิง
มาตอนนี้ ตอนแค่3 ทุ่ม <laughs>